สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ต้อมจะมาชวนทำหมูหวานสูตรของต้อมเองนะครับ ที่ไม่เหมือนใครนะครับ หมูก็จะนิ่มๆนะครับละลายในปากนะครับ มาดูวัตถุดิบกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ น้ำตาลปี๊บกระเทียม เกลือ ใช้เกลือชมพูนะครับ แล้วก็มะนาว กระเทียมอันนี้ส่วนนี้เป็นส่วนของน้ำจิ้มนะครับ มีน้ำจิ้มด้วยนะครับ ครับก็ มีทั้งหมดก็มี3เกลอครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับโขลกครับโขลกในครกนะครับ ให้พอหยาบนะครับ เพื่อที่จะทำการเจียว ทำหมูนะครับทำหมูหวานนะครับ ขาดไม่ได้ก็จะเป็นหอมแดงซอยด้วยนะครับ ใช้กระเทียม2อย่างนะครับ กระเทียมไทยกับกระเทียมจีนนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ นี่แหละครับสูตรเด็ดนะครับรากผักชีก็ขาดไม่ได้นะครับสำหรับโขลกนะครับ ก็หมูสามชั้นนะครับ เลือกชิ้นสวยๆที่มันน้อยนะครับ อันนี้ก็ซื้อมา1โลนะครับ วันนี้ก็แบ่งมาทำครึ่งโลนะครับ ที่เหลือก็ฟิตไว้ทำเมนูอื่นได้นะครับ หมูสามชั้นเราจะหั่นไม่เล็กมากนะครับ เพราะว่าเวลาทำแล้วมันจะหดนะครับ เพื่อที่จะได้ทานแล้วคำโตๆพอดีนะครับพอดีคำนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ ครับส่วนนี้จะทำน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มก็ จะไม่ใส่น้ำตาลนะครับ น้ำจิ้มจะออกเปรี้ยวเผ็ดครับ เพื่อตัดความเลี่ยนของหมูนะครับ หมูมันหวานอยู่แล้วนะครับ พอเราหั่นเสร็จแล้วก็เอามาลง น้ำเดือดๆนะครับ ตุ๋นสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ให้เนื้อมันนุ่มนะครับ ข้างในนี้ก็จะเป็นรากผักชี กระเทียมซีอิ๊วขาวนะครับ คอยช้อนฟองออกด้วยนะครับ เอาทัพพีช้อนฟองออกนะครับ ถ้าหมูมันนุ่มแล้วมันหนังมันจะใสนะครับจะมีใบเตยด้วยนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ น้ำที่เหลือจากนี่ก็ทำเป็นน้ำซุปทานได้นะครับ ครับผม แล้วก็ มาโขลก สามเกลอกันนะครับ นี่ครับโขลกพอหยาบนะครับ เพื่อที่จะทำการผัด หมูหวานนะครับ น้ำมันตั้งน้ำมันนะครับ แล้วก็ลงกระทะไปนะครับ สามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทยเกลือนิดนึงนะครับโขลกพอหยาบนะครับ แล้วก็ลงไป คั่วกับน้ำมันนะครับ ให้หอมนะครับ แล้วก็ใส่หมูลงไปนะครับ อันนี้จะใส่หอมแดงก่อนนะครับคั่วไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่หมูไปครับ ครับน้ำตาลปี๊บครับน้ำตาลปี๊บครับ หรือน้ำตาลมะพร้าวครับ ซอสปรุงรสนะครับ นะครับหอมนะครับ เราคั่วให้หอมแล้วเดี๋ยวเราใส่หมูลงไปเลยนะครับ ครับใส่หมูลงไปครับ ใบเตยตกมาหน่อยครับเดี๋ยวเก็บออกโอเคครับ ครับเราทำการผัดคั่วไปนะครับเติมน้ำซุปหน่อยนะครับน้ำซุป แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆครับให้มันเข้าเนื้อนะครับ นี่ครับหอมนะครับปิดฝาหม้อเลยครับจะได้สุกนะครับ สุกทั่วหน้า ครับเครื่องปรุงก็มีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ครับ ซีอิ๊วขาว น้ำมันงานะครับน้ำมันงาเพิ่มความหอมนะครับ อันนี้เราไม่ใส่ซีอิ๊วดำเลยนะครับสูตรของผมนะครับ นี่ครับน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มจะไม่หวานนะครับไม่ใส่น้ำตาลเลยนะครับน้ำจิ้มเราจะ ออกเผ็ดเปรี้ยวนะครับ ใส่เกลือนิดนึงนะครับนี่ครับเสร็จแล้วครับหน้าตานะครับน่าทานมากอร่อยมากนะครับก็แบ่งปันเพื่อนบ้านไปหน่อยนึงครับวันนี้นะครับ นี่ครับ แก้มด้วยแตงกวาหรือผักอะไรก็ได้ครับที่เรามีนะครับหรือว่าเราชอบนะครับ สูตรเด็ดนะครับนี่น้ำซุปก็จะเป็นน้ำซุปจากเมื่อกี้นะครับ ที่เราต้ม หมูหรือตุ๋นหมูไว้นะครับ ใส่ต้นหอมผักชีไปหน่อยนะครับพริกไทยป่น แล้วก็ตั้งฉ่ายนิดนึงครับซีอิ๊วขาว อร่อยแล้วครับอร่อยครับ ชวนเพื่อนๆทำทานนะครับในครอบครัวนะครับ เด็กๆก็ชอบนะครับผม หมูหวานจะคำพอดีนะครับพอดีคำนะครับ ถ้าบางแล้วมันก็จะเล็กชิ้นเล็กครับหดตัวครับ ครับชวนทำทานกันนะครับเพื่อนๆครับสูตรผมนะครับเดี๋ยวจะพิมพ์รายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับ นะครับผม ครับมื้อนี้นะครับอร่อยด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ ควันขโมงเลยนะครับน้ำซุปเรา ครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ